ลูกไม่เหมาะกับมันสักอย่าง ไม่ว่าจะหน้าตาการศึกษา ฐานะต่างๆ
ให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อ จะดีเหรอคะคุณหนู
คุณผู้หญิงไล่มิวกี้ยองออกจากบ้านแล้วค่ะ
คิดจะรวยทางลัดหรือไง
แต่แม่คุณหนูไม่ชอบฉัน
มิวกี้ยองมันสำคัญกว่าอีกบ่
ใช่ค่ะสำคัญกับดิฉันมากที่สุด
수줍게 설렌 맘을 감추고 오늘도 너를 만났어. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah.
อ๋อเนาะ
Did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second.
ขอโทษค่ะคุณหนู
ไม่เป็นไรครับ
คุณหนูขอโทษค่ะ
오늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라.
คิมซอนกลับมาแล้วเหรอลูก
เอ้าอีแม่ อีแม่รับคนใส่มาใหม่บ่ครับ
ใช่เพิ่งรับมาใหม่มาจากนำกาซินลูกมีอะไรเปล่า
บ่มีหยังครับ
หรือว่า ลูกอย่าคิดเชียวนะ ลูกไม่เหมาะกับมันสักอย่าง ไม่ว่าจะหน้าตาการศึกษา ฐานะต่างๆ จะเป็นใครก็ได้นะ ที่ไม่ใช่มิวกี้ยองอ่ะ เข้าใจไหมที่แม่พูดอ่ะ
ครับผม
อย่าให้แม่รู้นะ
ให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อ เออจะดีเหรอคะคุณหนู
ผมก็บ่ถึงคือกัน
อืม อืมไม่เป็นไรค่ะ
เอาข้างล่างได้บ่
คุณหนูคะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูทำเองค่ะ
มิวกี้ยอง เบิ่งใบไม้แม่นี่เบิ่ง
อะปะบ้า คุณหนูว่าเล่นอะไรอ่ะ ติงตองจังเลยอ่ะ อะไรคะคุณหนู
หักบ่ล่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
อาโตเคอาโตเคฉันจะทำยังไงกับมันดีฮะ
แย่แล้วค่ะคุณหนู คุณผู้หญิงไล่มิวกี้ยองออกจากบ้านแล้วค่ะ
นางตัวดี ออกไปจากบ้านฉันเลยคิดจะรวยทางลัดหรือไง
ชิจ๋า คุณผู้หญิง
ฉันมีเงินให้แกก้อนหนึ่งนะเอาไว้ตั้งตัวนะและแกอย่ามายุ่งกับลูกชายฉันอีกนะ
ห้าร้อยตั้งตัวได้จริงเหรอเนี่ย คุณหนู
เว้ ยุ่งไดน้อ มิวกี้ยอง อ้ายก็คิดฮอดเจ้าหลายแท้
You are another. I remember you and I've been together, loving the moment, all disappear. You goodbye, take care of yourself. Remember, I've always loved you. You and I. So take care of yourself.
โอ้ย ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะเป็นได้ถึงขนาดนี้นะ อุ้ยดีนะไม่ล้มสา
우리 서로 사랑했는데 우리 이제 헤어지네요.
โทษนะครับ เคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาแถวนี้บ่ครับ
우리 서로 사랑했는데 우리 이제 헤어지네요. 같은 하늘 다른 곳에 있어도 부디 나를 잊지 말아요.
หล่ออ่ะหล่อยองเซโอ ตรงเราตรงสเปคเลยอ่ะ
มิวกี้ยอง
คุณหมอ มาได้ยังไงคะ
มิวกี้ยอง กลับไปอยู่บ้านซะเนาะ
แต่แม่คุณไม่ชอบฉัน
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวอ้ายพาซื้อบ้านหลังใหม่เฮาอยู่กันสองคนก็ได้ ไปอยู่บ้านเนาะ
แต่ฉันขอไปเอาของสำคัญก่อนนะคะ
บ่ต้องหรอกไปเดี๋ยวอ้ายซื้อให้ใหม่
ไม่ได้จริงๆค่ะ ของสิ่งนี้สำคัญกับดิฉันมากค่ะ ขาดแค่วันเดียววินาทีเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
ของสิ่งนั้น มันสำคัญกว่าอีกบ่
ใช่ค่ะ ดิฉัน ขอเลือก ซีรีส์ยูค่ะสำคัญกับดิฉันมากที่สุด
It's beautiful time. 매번 소리 나게 가슴이 뛰고 It's
อีหยังวะซีรียู
ซีรีส์ยูผลิตภัณฑ์แบรนด์ไทยหัวใจเกาหลี คุณภาพดีระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ซีรีส์ยูเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า แก้ปัญหาสิวฝ้า จุดด่างดำ กระชับรูขุมขน เหมาะกับผิวสาวเอเชีย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งในเซตนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ โดยชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น Day Cream ค่ะ ต่อมาตัวที่สองนะคะก็จะเป็น Night Cream ค่ะ และตัวที่สามก็จะเป็นกันแดดค่ะ จบปัญหาผิวได้ในเซตเดียวซีรีส์ยูค่ะ อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้ใช้คู่กันเลยนะคะ ก็คือเจลล้างหน้า Seriyu Skincare Serum and Whitening Cleanser เป็นเจลล้างหน้าเลมอนผสมกับเซรั่มเข้มข้น ช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่น ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ของสิ่งนั้น มันสำคัญกว่าอีกบ่
ใช่ค่ะ ขอเลือก ซีรีส์ยูค่ะ